อย่างสูงแล้วก็ ผู้สมัครก็บอกด้วยภาษาง่ายๆครับว่ารักเด็กนะครับถึงมาที่นี่นะครับท่านมีภารกิจเยอะนะครับ และท่านก็ได้กรุณาสละเวลา และก็บอกกับพวกเราว่าจะอยู่กับพวกเราเต็มที่ที่สุดนะครับ แต่เนื่องจากว่า เราได้ขอร้องนะครับคุณชายสุขุมพันธ์นะครับท่าน พอเป็นผู้ว่ากทมแล้วเนี่ยจะดูแลเยาวชนอย่างไร จะพัฒนาเยาวชนกรุงเทพมหานครอย่างไรเชิญจับเลยนะครับคุณสุริครับ นะครับคำถามที่เกี่ยวกับเยาวชนตรงนะครับจะพัฒนาเยาวชนอย่างไรนะฮะ
คือเยาวชนนี่มีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งคือเยาวชนที่กำลังมีปัญหา กับอีกส่วนหนึ่งคือเยาวชนที่ไม่มีปัญหาและจะต้องสร้างอนาคตต่อไป เยาวชนที่มีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวเนื่องกับปัญหายาเสพติด ผมเองก็กลุ้มใจนะครับ แล้วก็พบกับคุณพ่อคุณแม่ที่น้องๆมีปัญหายาเสพติด ขณะนี้ยาไอซ์เนี่ยกำลังระบาดหนักและเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะสถานบันเทิงแหล่งมั่วสุมต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามเรื่องแหล่งมั่วสุมหน้ามหาวิทยาลัยนะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องแก้ไขก่อนนะครับ ผมได้กังวลใจเป็นที่สุด หลังจากทำหน้าที่เลขาปปสมา 4 เดือนเนี่ยเรา mapping แล้วเรารู้ว่าตรงไหนอย่างไร ขณะนี้มีเยาวชนเนี่ยประมาณ 200,000 คน ที่รอการบำบัดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะทำก็คือว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นเจ้าภาพในการที่นำเอาน้องๆประมาณสัก 100,000 คนเป็นอย่างน้อยในช่วงระยะเบื้องต้นนะครับใน 5-6 เดือนแรกเนี่ยไปบำบัดแล้วคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่ จากนั้นจะต้องมีกระบวนการในการที่จะเฝ้าระวังดูแลไม่น้องๆเหล่านี้เนี่ยกลับไปสู่วงจรเดิมอีก ซึ่งอาจจะต้องมีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมต่างๆให้ดีขึ้น หรือลงลึกถึงครอบครัวชีวิตความเป็นอยู่ เพราะว่าความห่างระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูก การที่ทุกคนต้องไปทำมาหากินแล้วทิ้งลูกไว้กับกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดีนั้น เป็นเรื่องที่เรากังวลใจและจะต้องทำให้ได้นะครับ เพื่ออนาคตของเด็กและเยาวชนเหล่านี้ที่จะต้องเติบโตไปอนาคตของเราสำหรับน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังเรียนหนังสือกำลังแสวงหาความรู้และจะจบออกไป กลุ่มเหล่านี้ต้องมีงานทำครับ กรุงเทพมหานครจะต้องมีตลาดรองรับแรงงานเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มีการประสานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคเอกชน ว่าแต่ละปีนั้นเรามีน้องๆจากทุกมหาวิทยาลัยในกรุงเทพมหานครนั้น ที่จะจบการศึกษาออกไปเท่าไหร่อย่างไรนะครับ กรุงเทพมหานครจะรองรับตรงนี้เป็นตลาดแรงงานได้สักเท่าไหร่ แล้วที่เหลือจะส่งผ่านไปอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะการดำเนินการร่วมกับรัฐบาลนั้นก็มีความจำเป็น ซึ่งผมจะพูดในช่วงสุดท้ายว่าทำไมยุทธศาสตร์ในการหาเสียงของเราถึงต้องพัฒนากรุงเทพร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ เพราะกระบวนการในการที่จะช่วยเหลือดูแลต่างๆเหล่านั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงทบวงกรมอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในส่วนหนึ่งที่ทำได้ทำทันทีเนี่ยเราทำแต่ก็มีงานอีกมากมายเหลือเกินที่เกี่ยวข้องกับทุกปัญหาของคนกรุงเทพมหานครนั้นจำเป็นจะต้องเกี่ยวเนื่องไปกับ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเราต้องทำงานร่วมกันนะครับทุกเรื่องที่เราพูดที่เราคุยกันมานั้นกรุงเทพมหานครน้อยมากครับที่จะสามารถทำงานให้สำเร็จได้โดยลำพังนะครับอันนั้นก็เป็นยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างงานเรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้ผมก็อยากจะทำรองรับนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ OTOP เนี่ยอยากทำจริงๆเรื่องของ SME ตลาดในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลอะไรต่างๆนี้ผมคิดว่าน้องๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์นั้นกระบวนการในการจะสนับสนุนให้มี SME โดยเป็นกลุ่มเล็กๆที่จะมาทำงานร่วมกันมีแหล่งเงินทุนที่สามารถไปแสวงหาได้นะครับเป็นกองทุนชุมชนเมืองเป็นกองทุนสำหรับเด็กและเยาวชนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อที่รองรับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นรายการจนถึงขณะนี้ก็คือว่าอยากจะทำให้สังคมปลอดภัย อยากจะทำให้กรุงเทพปลอดภัยน้องๆออกไปทำมาหากินอาชญากรรมทางเศรษฐกิจการเงินจะได้ไม่เข้ามาแตะอาชญากรรมที่เกี่ยวกับชีวิตพื้นฐานในการเดินทางในการทำมาหากินต่างๆมันจะได้หมดไปทุกคนจะได้มีความสบายใจแล้วก็ทำมาหากินด้วยความปกติสุขนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมกังวลแล้วก็น้องๆที่เป็นเด็กและเยาวชนก็แน่นอนครับว่าก็จะเป็นนอกจากจะต้องดูแลตัวเองแล้วดูแลครอบครัวแล้วก็ต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นญาติพี่น้องเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นกลุ่มของเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยผมจะระมัดระวังดูแลอย่างดีแล้วจะหากลไกกระบวนการในการที่เกี่ยวข้องมาเชิญดำเนินการมาตรการเพื่อการป้องกันไม่ให้อาชญากรรมเกิดขึ้นหรือมีความสูญเสียเกิดขึ้นก่อนแล้วถึงไปติดตามดูแลนะครับจะทำงานร่วมกับหน่วยการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นอย่างใกล้ชิดหรือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่จะดูแลและก็จะทำให้น้องๆนั้นมีงานทำแล้วก็ส่วนคนที่จะมีปัญหาก็มาช่วยกันดูแลแก้ไขเพื่อให้สังคมเรานั้นเป็นสังคมที่ปลอดภัยและก็ทุกคนมีอนาคตที่ดีก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก 600-700 วันที่จะถึงนี้ครับขอบคุณครับ
เชิญผู้สมัครหมายเลข10ครับคุณประสิทธิ์ครับ